นี่เฮาถามอันเฮ็ดจังซี่มันบ่อันนี้นะเฮาหากไปได้ขอละไปได้ส่ง
สบายดีสวัสดีสวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องสมมะลีสาวลาว ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อทุกคนที่แบบบ่ได้ลงคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งช่องนี้ คาเวียกเด้อจ้ะ อันนี้มาเที่ยวแคมของนะจ๊ะ กับหมู่เนาะทุกคน นี่ นี่ อันนี้แนะนำตัวเนี่ย
อัน <laughs>
เสือ อันนี้เพื่อน เพื่อนชื่ออะไร ชื่อหยัง ชื่อน้องผัว <laughs> ชื่อน้องผัวค่ะ
จากสมบูรณ์เด้
นี่เดี๋ยวถ้าซื้อเคสโทรศัพท์ก่อนเนาะทุกคน เพราะว่ามื้อนี้เฮาสิมาเที่ยวแคมของ แล้วก็มาสิกิน เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งของกินเนาะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปอยู่ใน เพราะว่าอยู่ในอยู่พู้นได้หลาย แคมของอยู่ทางเวียงจันทน์เนาะทุกคน ยามแลงนี่ ช่วงนี้มาแต่เว็นเขาบ่ทันมาเต็มเนาะทุกคน ถ้าว่ายามแลงมาค่ำมานี่ โอ้ เต็ม คนแบบย่างแหย่กันเลยนะทุกคน แบบหลายขนาด นี่จ้ะ
ผู้บ่าวน้อยมาอีกเด้อ ตาแพง ผู้บ่าวน้อยน่ะ
อายเฮ็ดหยัง ได้ผักชีอะ อันนี้มันแอวเท่าไหร่ แอว 29 3 25
ซื้อส่งน้อง
จะเอาไปยุ่งอยู่หอนะ
ยามแลงคนมันสิหลายกว่านี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้เฮามามันยังเว็นอยู่ คนก็บ่เยอะปานใด นี่จ้ะ เสื้อผ้าเครื่องของใช้เยอะมาก <laughs> นี่จ้ะ นี่ทุกคน ตอนนี้เฮาก็ได้เครื่องเยอะแยะแล้ว เดี๋ยวสิออกไปหาของกินกันเนาะบัดนี้ นี่ ตอนนี้ก็ค่ำ คนเริ่มมาหลายแล้ว <laughs> ได้เกิบ ได้เกิบใหม่
เอาพี่ โอ้ยจิตตลกนะฮะนี่นู้นนี่นู้น
นี่ เฮาเอาเครื่องไปไว้เดี๋ยวเนาะทุกคนหลังจากที่เฮาย่างซื้อเครื่องเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเฮาสิไปหากินซีนัดอันนี้เป็นอนุสาวรีย์อหย่างจักอย่างเอ้ย เพื่อนสาวน้องผัว <laughs> น้องผัวผู้ตะมุตะมิ <laughs> ว่าเป็นเตี่ยได้ตะมุตะมิ <laughs> น่ารัก อนุสาวรีย์รูปหล่อท่าน เจ้าอนุวงศ์เนาะทุกคนเนี่ยจ้ะ แคมของ ฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งไทย นะจ๊ะเข้ามาเมืองนี้ก็จะเป็นโซนอาหารเนาะทุกคนนี่นั่งกินแบบชิลๆเด้อ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราสิไปหาบุฟเฟ่ต์ <laughs> ส่วนเราสิไปหาบุฟเฟ่ต์เนาะ นะ ไหนเห็นนะ
จับ
จับมือโอ้จับมือ
อายวันนี้สิบ่เห็นสาวเมือแหละ
อันนี้ <laughs> อยากจับมือ
วันนี้สิบ่ให้แอบเมือ
เออ ตอนนี้เฮาก็ย่างมาฮอดบ่อนที่เฮาสิมากินบุฟเฟ่ต์แล้วเนาะทุกคนนี่จ้าอยากบอกว่าคนเยอะมาก <laughs> คนหลายๆหาบ่อนนั่งก่อนเนาะทุกคน อันนี้คนหนึ่งเท่าไหร่ก็ คนหนึ่ง58,000น่าจะแม่นเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเนาะทุกคนเนาะ โอ้โห คนหลายแท้มีบ่ ตัวนี้ปะ เอาตัวนี้อ่ะ
คนไปมา
เออโอเค นี่
เพราะว่าอันนี้เราบ่ได้ไปตักอาหารอีกเขาจะเอามาให้เราดีกว่า
แม่นบ่
นี่ก็ได้นะ
เออตัวนี้ก็ได้เนาะ นี่ทุกคน คนเยอะมากเธอ <laughs> คนเยอะมากนี่ อ่ะ หนึ่งตัวนี้
อี49
อ๋อแต่ คู่หนึ่ง55เนาะทุกคน
เดี๋ยวนี้ขึ้น
เออแต่ก่อน 49แต่ก่อน 49แต่ว่าเออ <laughs> แต่ก่อน 49ตัวนี้ขึ้น55แล้วเนาะทุกคนเด็กน้อยซ้ำนั้นนะ35,000จ้านี่
โอ้มาให้กับผู้บ้านได้แล้ว
นี่
กินแต่ไอศครีม
โอเค
น่าส่วนเซนเซมานะ
อ่ะ ซันเซนเซมา <laughs> อันนี้ตอนนี้มาเร็วเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็น
น้องชายกูมา
อันนี้ก็จะเป็นมีกุ้ง มีหมู มีหยอเนาะ เออ แล้วก็มีผักมีเจียวนี่ แล้วก็มีอันนี้น้ำจิ้มจ้า กับคนสวย ฮะ
มื้อหน้าพาแฟนมานะ
ว่าเคยมา
มาแล้ว
ผัวเธอบริการ
อันนี้ก็เพื่อน <laughs> แต่ว่าอันนี้เพื่อน <laughs> เพื่อนเด้อสวยนะ
แต่มีผัว
แต่มี อันนั้นน้องชายเพื่อน <laughs> น้องชายเออ
ว่าถือว่าไม่มีผัว
เออเนาะ
น้ำหรือว่ากินเป๊ปซี่
โอเคเอาเนาะเป๊ปซี่กันนะเราเป็นยังเดี๋ยวเขาสิอันนี้เองไงเออโอเค thank you นี่จ้าบรรยากาศภายในห้างนี่คนงามเสิร์ฟกันแล้ว โอเค เอออาริกาโต
เปิดแก๊สให้แม่
เปิดเก็บ ເປີດເລີຍບໍ່? ເອົາເລີຍ. เดี๋ยวกำลังจะเตรียมนะคะทุกคน ບໍ່ໄດ້ບໍ່?
คน
งาม คนงาม โทรศัพท์ตกแม่นบ่ ผู้บ่าวน้อยนั่งทางข้าง <laughs> คนงามบริการ <laughs> เธอเอาตัวกุ้ง เอาตัวปลาหมึกดิจุ่มเลย
นี่ เ
สียง เสียง
พ่อกับเสียงมันน่า
เออ เอาเลย
กุ้งใส่เลยค่ะ กุ้งต้ม
เออ
โออิชิ
โออิชิ โออิชิ โออิชิวะ
โออิชิ
เออ มึงว่าไม่ใช่ได้กิน
โออิชิน่ะ
เออ เออ
โออิชิ แซ่บหลาย แซ่บ
มีอาหารกะลง
จ้ะ เพราะเธอทำอาหารอร่อย เอาคือบ่เฮ็ด
เป็นไงเธอ อิ่มแล้วบ่ เริ่มกินมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วทุกคน เออ ตอนนี้พักท้องอยู่ เออ เธอ มัน
หัว
อยู่ไส หัวไฟอยู่ไสเธอ ตอนนี้กำลังได้ที่ ตอนนี้กำลังได้ที่ หัวไฟก่อนนะ หัวอยู่ไส นี่หัวลงน่ะ ได้แล้ว เออ
นี่ก็ดังว่าแม่
มันแฮงแฮง
เออ เอ้า หมดเลย
อันนี้อะมันบ่มีโบ
อันนี้
แท้มันจะ
เธอ เป็นตาแซ่บ
เออ
กินเลยเนาะ
ใส่กูกินเนี่ย
ฮะ
ใส่ตอนกูกิน
อ่ะ มึงทำหน้าอะไรอะไรนะ เอาเลย โอ้ อย่าพึ่ง โอเค โอเค สวย นี่
อร่อยมากเลย
เป็นไงเธอ อิ่มแล้วบ่ เริ่มกินมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วทุกคน เออ ตอนนี้พักท้องอยู่
แซ่บมาก โออิชิ แซ่บมาก สองแม่ลูกนี่นะ สองเอื้อยน้อง พาน้องชายมาเด้ย
เสื้อสีขาวเป็นตาฮักอยู่